สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สดชื่นกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้พามารู้จักกับคำเงาะค่ะ คำเงาะหรือว่าคำไทยก็เรียกกันนะคะ ชื่ออื่นก็ยังมีนะคะ คำแงะ คำแผด คำแฝด มะกายหยุม ทางภาคเหนือเรียก หรือว่าแสดภาคเหนือเรียกไว้นะคะ ชาตินี่ก็จะเป็นภาคอีสาน ดอกชาติ ชาติ ภาคใต้เรียกกัน หมากมอง ชาวไทยใหญ่เรียก ชาวแม่ฮ่องสอนก็เรียกกันนะคะ ส้มปู้ จำปู้ อันนี้ชาวเขมรเรียกนะคะ ก็คำไทยคำผงนี่แหละค่ะ ก็มีความหมายอยู่คล้ายๆกันค่ะ คำเงาะก็จะเป็นพืชที่อยู่ในเขตร้อนของประเทศแถบอเมริกาใต้ อเมริกากลางนะคะ ก็กระจายไปทางเหนือทางใต้ เช่นทางบราซิล อาร์เจนตินา เม็กซิโก หรือว่าทางใต้ของสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้ก็กระจายทั่วไปถึงประเทศเขตร้อนอบอุ่น แล้วก็ เอ่อ มาถึงประเทศไทยนี่ก็อยู่ในแถบของเขตป่าเบญจพรรณที่มีความชื้นหรือว่าป่าดิบแล้งค่ะ ลักษณะทั่วไปจะเป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดเล็กค่ะ สูงประมาณ สามถึงแปด เมตร เรือนยอดจะเป็นพุ่มกลมหนาทึบ แล้วก็มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปนะคะ เปลือกต้นจะเป็นสีน้ำตาลปนเทา มีใบเดี่ยวเวียนเรียงกันรอบต้นเลย รูปไข่ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับรูปหัวใจนะคะ ความกว้างประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตร ความยาวก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบแปด เซนติเมตรค่ะ เส้นใบจะเป็นสีแดงออกจากฐานไปเลย โคนใบมนนะคะ ปลายใบก็จะแหลม ขอบเรียบ แล้วก็มีคลื่นนิดหน่อยค่ะ ใบเลี้ยงจะกลีบบาง นุ่ม สีเขียวเหลือบแดงนะคะ ใบอ่อนจะเป็นสีแดงค่ะ ก้านใบยาว ดอกของเขาจะออกเป็นช่อตั้ง เป็นช่อเชิงหลั่นนะคะ ก็ออกที่บริเวณปลายกิ่งช่อหนึ่งก็จะมีประมาณ ห้าถึงสิบ ดอก กลีบดอกจะเป็นรูปไข่ยาวสีขาวออกชมพูอ่อนๆนะคะ กลีบรองดอกจะมีขนาดเล็ก มีสีเขียวห้ากลีบเหมือนกัน มีต่อมอยู่ที่ฐาน กลีบดอกห้ากลีบจะแยกออกจากกัน ดอกอ่อนจะเป็นกลมๆผิวแดงๆนะคะ มีเกสรตัวผู้จำนวนมากเลย อับเรนูก็จะโค้งงอ มีช่องเปิดด้านบนค่ะ ขนรังไข่เขาอะค่ะ จะมีขนรุงรัง แล้วก็มีเกสรตัวเมียหนึ่งอันนะคะ ภายในก็จะมีหนึ่งช่อง มีไข่อ่อนจำนวนมากเลยค่ะ ผลของเขาพอแห้งก็จะแตกนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ปลายแหลมๆ มีขนสีแดงแข็งๆเข้ม ทึบ แล้วก็ยาวคลุมคล้ายกับผลเงาะเลยค่ะ พอแก่จัดก็จะแตกออกเป็นสองซีก บ้างก็จะร่วงหล่นลงไปนะคะ เราลองมาดูกันค่ะ ข้างในก็จะมีเมล็ดกลมๆสีแดงจำนวนมากเลยค่ะ เนื้อก็จะเป็นสีแดงหรือว่าสีแสดนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะมีเมล็ดเยอะมาก ตำรายาไทยเรานะคะ ดอกจะมีรสหวานใช้บำรุงเลือด น้ำเหลืองให้บริบูรณ์ รักษาโรคโลหิตจางนะคะ รักษาอาการแสบร้อนคันตามผิวหนัง ระงับความร้อนในร่างกายค่ะ โรคบิดโรคไตพิการ หรือว่าแก้ดีพิการ แก้พิษ ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็บอกว่ายาหอม ซึ่งเป็นยาแผนไทยหรือว่ายาแผนโบราณนะคะ รักษากลุ่มอาการระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ก็เป็นยาหอมแก้ลมเนาะ ส่วนของยาหอมทิพโอสถค่ะ ก็มีดอกคำไทยอยู่ สี่ กรัม ใช้แก้ลมวิงเวียน น้ำกระสายที่ใช้คือน้ำดอกไม้หรือว่าน้ำต้มสุกค่ะ และในตำรับยายาหอมอินทจักรนะคะ จะมีดอกคำไทยอยู่ สอง กรัมค่ะ จะใช้แก้ลมบาดทจิต แก้คลื่นเหียนอาเจียน หรือว่าลมจุกเสียดค่ะ ส่วนของน้ำกระสายยาที่จะใช้ก็คือน้ำลอยดอกมะลิ น้ำลูกผักชี หรือว่าเทียนดำต้มนะคะ หรือว่าก็จะเป็นน้ำขิงได้ค่ะ สำหรับใบนะคะ ก็จะใช้รักษาอาการเจ็บคอลดไข้ รักษาอาการบิด ขับปัสสาวะ แก้โรคดีซ่าน แก้งูกัด ก็น่าจะเป็นการขับพิษนะคะ ส่วนของผลจะมีรสฝาดสมาน ใช้ขนจากผลนี่แหละค่ะ ขับพยาธิ ส่วนเมล็ดจะมีรสร้อนเป็นยาหอมได้ ใช้เป็นยาฝาดสมาน สมานแผล แก้ไข้แก้ลม รักษาโรคหนองในขับปัสสาวะ ใบนำมาต้มกับน้ำดื่ม แก้ไข้ แก้ลม ขับปัสสาวะ ขับระดู ขับเสมหะ แก้ไข้ทับฤดูค่ะ ส่วนเมล็ดนำมาทุบแล้วก็ต้มกับน้ำดื่ม แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้ปวดมดลูกหลังคลอด ใช้เมล็ดเนี่ยค่ะตำแล้วก็พอกบริเวณที่หัวเหน่าอะค่ะ จะลดอาการปวดได้ แล้วก็แก้อัมพฤกษ์อัมพาต ก็ทำเป็นสกัดจากน้ำมันนะคะ จะมีรสร้อนค่ะ ส่วนเนื้อหุ้มเมล็ดรสหวานร้อน ใช้เป็นยาระบายท้อง ขับพยาธิ รักษาโรคผิวหนัง แต่งสีอาหารย้อมผ้า เป็นสีที่ไม่มีพิษนะคะ ให้สีแสดค่ะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ด การตอนกิ่ง การเสียบยอด ปัจจุบันก็เป็นการเพาะเมล็ดนะคะ สามารถปลูกได้ตามสภาพแวดล้อมในประเทศบ้านเราเลยนะคะ ก็เริ่มปลูกช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมได้เลยค่ะ เมล็ดที่เตรียมจะเพาะก็เป็นเมล็ดแก่นะคะ จากเปลือกผลที่ปลีออกมาแล้วอะค่ะ ตากให้แห้ง ห้าถึงเจ็ด วัน เก็บไว้ในที่ร่มก็สามารถเก็บไว้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ พอเอ่อเมล็ดพักตัวแล้วก็เอามาเพาะที่ถุงเพาะชำได้เลยนะคะ หยอดเมล็ดถุงละ หนึ่งถึงสอง เม็ดอะค่ะ เกลี่ยกลบให้ดีแล้วก็ใช้รดน้ำนะคะ พองอกมาก็เพาะกล้าได้เลยนะคะ ดินที่ใช้ก็จะเป็น เป็นดินปลูกที่ผสมกับปุ๋ยคอกหรือว่าพวกแกลบดำขุยมะพร้าวก็ได้ค่ะ อัตราส่วนก็ หนึ่งต่อสามต่อสอง นะคะ สำหรับคนที่ชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ สีสันสดใสมากเลยค่ะ ก็น่าจะสวยงามดีไม่น้อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในการทำงานทุกๆวันค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ